สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแน่ค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen Wildtrak ขับ 4 นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถที่ 1,299,000 บาท คันนี้หล่อมากมาดูกันเลยค่ะ สีส้มนะคะ แต่งออกมาหล่อและดูดีมากๆ คันนี้เพิ่มสี 10,000 บาทนั่นเองนะคะ เรามาดูชุดแต่งกันเลยค่ะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า V6 นั่นเองนะคะ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์แบบคาดยาวเลยนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ 3 จุดด้วยนะคะ เป็นไฟสีส้มค่ะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่ง Wild นั่นเองนะคะ เป็นสีดำด้านล้วนเลยนะคะ หรือเราจะทำเป็น2สี two-tone ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ และในรุ่นของ Wildtrak นะคะ มีห่วงลากจูงด้วยนะคะ ทั้ง2ห่วงเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ในรุ่นของ Wildtrak นี่นะคะ จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ให้ด้วย built-in มาให้เรียบร้อยกับชุด Wild นั่นเองนะคะ และมีกล้องนะคะ 360 องศานะคะ ด้านใต้ของ กระจังหน้านั่นเองค่ะ มีเพิ่มเติมมานะคะ เป็นชุดกล่องค่ะ จะจับรถด้านหน้าจับจุดด้านหน้านะคะ สวยมากๆเลย และ ไฟตัดหมอกค่ะ คลิปด้านข้างของเขานะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ในไฟตัดหมอกนะคะ ในตาไฟตัดหมอกจะเป็นลูกแก้วนั่นเองนะคะ ไฟค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าตัว C เป็นไฟ LED นั่นเองนะคะ ส่องสว่างมากๆเลยนะคะ ในเวลากลางคืน และครอบไฟหน้าให้นะคะ เป็นสี ดำด้านค่ะ มาที่ฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ใส่กระโปรงนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตค่ะ สันจมูกเป็นสีดำด้านนะคะ สวยมากๆเลยค่ะในคันนี้ คันนี้นะคะ ยกถึง 2 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ซุ้มล้อไซส์ซุ้มล้ออยู่ที่ 6 นิ้วนั่นเองนะคะ ซีรีส์ยาง 305/55 R20 แม็กขอบ 20 นะคะ Offset -24 เลยทีเดียวนะคะ แก้มข้างค่ะ คันนี้นะคะ ใส่ครอบแก้มข้างเพิ่มเข้ามานะคะ จะเห็นได้ชัดเจนว่าตรงนี้จะใหญ่ขึ้นมานั่นเอง ใส่ครอบแก้มนะคะ กระจกข้างค่ะ เป็นครอบเหมือนกันนะคะ เป็นสีดำด้านด้วยค่ะ และก็มีกล้องนะคะ 360 องศาด้วยค่ะ ครอบเอามือกันรอยนะคะ และก็ครอบตัวจับของมือจับด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ และกันศาสตร์ราวหลังคานะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลเลยทีเดียวนะคะ ส่วนบันไดข้างนะคะ เป็น2สีทูโทนค่ะ สามารถนะคะ รับน้ำหนักได้ แล้วก็กันลื่นไถลได้ดีด้วยนะคะ โรบาร์ด้านหลังค่ะ เป็น2สีทูโทนค่ะ เป็นสีเทากาไฟสลับกันกับสีบอลนั่นเองนะคะ ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ แล้วก็มีบันไดนะคะ ช่วยเหยียบและหยิบของด้าน ท้ายกระบะได้เลย ส่วนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย LED ค่ะ ใหญ่มากๆด้วย และครอบไฟด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ฝาท้ายกระบะนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็โลโก้ของเขาจะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยค่ะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ จะมีตัวนูนเป็น 4x4 แล้วก็เป็นคำว่า Wildtrak ค่ะ ส่วนตัวปั๊มนะคะ ใส่สติกเกอร์เพิ่มเข้าไปค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ กันชนท้ายค่ะ มีนะคะ built-in นะคะ ทั้งเซ็นเซอร์ให้ทั้ง 4 จุด แล้วก็กันชนท้ายนะคะ เป็น 2 สีนะคะ เป็นสีเทากาไฟสลับกันกับสีดำนั่นเองค่ะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ มีแอร์หลังด้วยนะคะ มาดูภายในกันต่อเลยค่ะ สามารถปรับพับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ แผงแอร์ค่ะ คลิปด้านข้างเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ระบบไฟค่ะ สามารถปรับไฟของหน้าจอได้ด้วย ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ เป็นจอนะคะ อยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็น push start ด้วย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้งาน cruise control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ แล้วก็เซตค่าการขับรถจับรถด้านหน้าได้ด้วยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะ คอนโซลกลางนะคะ อยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ มีแป้นชาร์จมือถือ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ 10 สปีดค่ะ มีเบรกไฟฟ้าด้วย แล้วในรุ่นของ Wildtrak ค่ะ มีทั้งปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยในรุ่นของ Wildtrak นะคะ 1,299,000 นั่นเองนะคะ เป็นขับ 4 ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ อยากซื้อรุ่นนี้แต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนค่ะ 0989825166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ